สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตราคารับซื้อพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรากันนะครับผมสวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในเรื่องของราคาพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรากันเลยนะครับผมสำหรับพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรานะครับผมที่อยู่ข้างหลังผมเนาะไม่ว่าจะเป็นขวดแชมพูสบู่น้ำยาล้างจานหรือขวดนมต่างๆนะครับผมวันนี้พลาสติกรวมหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ6 บาทนะครับต่อมาที่ผมอยากให้คุณแยกออกมาก็คือเจ้าขวด PET ใสแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นพวกขวดน้ำดื่ม PET ใสแบบนี้หรือขวดน้ำมันพืชขวดน้ำปลาที่เป็นใสๆแบบนี้นะครับผมที่ไม่มีการสกรีนหมึกลงบนขวดนะครับให้แยกออกมาเพราะว่าพลาสติกแบบนี้นะครับผม PET แบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับผมต่อมาที่ผมอยากให้คุณแยกออกมาคือพวกขวดน้ำดื่มขุ่นแบบนี้นะครับเจ้าขวดน้ำดื่มขุ่นแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาทนะครับผมอย่าลืมแยกออกมานะครับและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับผมและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมแล้วขั้นตอนก็ง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ